สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องคริสตสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพและพี่น้องสมาชิกสารธรรมแสงสันติภาพของหลวง ตลอดจนพี่น้องที่ร่วมรับฟังรับชม ในวันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน พบกับผมครับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประสาทพงษ์ปั้นสวยวันนี้ผมอยากจะนำเอาพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อสิบสองถึงข้อที่สิบเอ็ด ที่เราจะศึกษาด้วยกันให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับ จงถือวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงบัญชาไว้แก่เจ้า จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นวันสะบาโต แห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นอย่ากระทำงานสิ่งใดๆ คือเจ้าเองหรือบุตราบุตรีของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้าหรือโคของเจ้าหรือลาของเจ้า หรือสัตว์ใช้ใดๆของเจ้าหรือแขกที่อยู่ในเมืองของเจ้า เพื่อทาสทาสีของเจ้าจะได้หยุดพักอย่างเจ้า จงระลึกว่าเจ้าเคยเป็นทาสอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าได้พาเจ้าออกมาจากที่นั่น ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ และด้วยพระกรที่เหยียดออก เหตุฉะนี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าได้ทรงบัญชาให้เจ้ารักษาวันสะบาโต จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงบัญชาเจ้าไว้ เพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนนาน และเจ้าจะไปดีมาดีในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ประทานให้แก่เจ้า อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านอย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้านและอย่าอยากได้บ้านของเพื่อน คือไร่นาทาสทาสี วัวลาหรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน อาเมน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเป็นเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เพื่อที่ข้าพเจ้าจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ขององค์พระเป็นเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ซึ่งเป็น บทบัญญัติที่พระองค์ทรงประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอน้อมรับที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับในวันนี้ผมให้หัวข้อในการที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน ที่ได้บอกว่า บัญญัติรัก ในพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้า โมเสส ได้ ให้คนอิสราเอลได้เข้าใจถึง พระบัญญัติสิบประการที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับคนอิสราเอล ซึ่ง ครั้งที่แล้วเราได้ยิน การแบ่งปันของพี่น้องผู้รับใช้ของเราแล้วใช่ไหมครับ ที่ได้บอกถึงบัญญัติข้อที่หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง ความจริงแล้วในบทบัญญัติสิบประการ แบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน ช่วงต้น ก็คือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์ กับพระเจ้า และ ช่วงที่สองก็จะเป็นข้อที่ ข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบก็จะเป็นเรื่องของมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน ซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิต ของเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนอิสราเอล โดยสายเลือด แต่เราเป็นคนอิสราเอลใหม่ที่พระเจ้าได้ทรงให้เราได้มีโอกาสได้ รับความรักความรอดในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเมื่อเรา มาศึกษาในบทบัญญัติข้อที่สี่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ เรากับพระเจ้าเกี่ยวกับการรักษาวันสะบาโต ความจริงแล้วก็มีคำถามว่า วันสะบาโตที่แท้จริงนั้นคือวันไหน แท้จริงแล้วก็คือวันเสาร์ เป็นวันที่คนยิวก็จะ หยุดงานและก็มีการนมัสการพระเจ้า หยุดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นบทบัญญัติ ที่คนอิสราเอลจะยึดถือไว้เป็นหลัก แต่แต่ทำไมคริสเตียน ถึงไม่ได้ใช้วันเสาร์เป็นวัน ที่เราจะนมัสการพระเจ้า สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็เป็นเพราะว่าเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในวันอาทิตย์ นั่นเองคริสตชนหรือคริสเตียนเราก็ใช้วันอาทิตย์ที่จะเป็นวันที่เรานมัสการพระเจ้า แต่วันเสาร์ก็ยังเป็นวันสะบาโต ที่ คนยิวก็ยังใช้นมัสการพระเจ้าอยู่ แต่แท้จริงแล้วนะครับ เป้าหมายวัตถุประสงค์ของการที่พระเจ้าได้ทรงให้บทบัญญัติ ให้กับเราทั้งหลายก็เพราะความรักของพระองค์ ที่ พระเยซูคริสต์ได้ทรง สรุปไว้อยู่สองประการด้วยกันก็คือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พี่น้องครับในวันนี้บทบัญญัติรัก ที่พระเจ้าทรงให้กับเราไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะมีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราเลยการที่เราจะไม่ทำรูปเคารพสำหรับตน การที่เราจะไม่ออกพระนามของพระเจ้า เปล่าๆนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา และบทบัญญัตินี้ไม่หนักสำหรับเราทั้งหลายถ้าเราเชื่อ และวางใจในองค์พระเจ้า พี่น้องครับ ในข้อที่สิบสองที่ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราที่บอกว่าจงถือวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์นั่นมีความหมายในชีวิตของเราอย่างไร พี่น้องครับไม่ว่า วันไหนๆก็เป็นวันที่ ดีสำหรับเราทั้งหลายที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะจัดวันเวลาที่ ให้กับพระเจ้าเป็นวันพิเศษ ที่เราจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าหยุดพักจากการงานหยุดพักจากสิ่งต่างๆเหมือนที่พระวจนะของพระเจ้าได้ให้เราทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกันใช่ไหมครับที่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเพื่อทาสทาสีของเจ้าจะได้หยุดพัก และ ระลึกถึง การที่คนอิสราเอลได้ อยู่ในแผ่นดินอียิปต์และได้ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันสนุกของพระเจ้า พี่น้องทำไม พระเจ้าถึงให้ เรามีโอกาสที่จะหยุดพักและนมัสการพระเจ้า ก็เพื่อประโยชน์ของ เราทั้งหลายเองใช่ไหมครับเพื่อเราจะได้ รับกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราจะได้มีโอกาสได้คิดและใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะได้มีโอกาสได้ หนุนจิตชูใจกันและกันและเสริมได้รับการเสริมสร้างจาก พระวจนะของพระเจ้านี่มีโอกาสใกล้ชิดกับพระเจ้า นี่คือสิ่งสำคัญ การนมัสการเป็น ธรรมชาติของคริสเตียน การนมัสการเป็นหัวใจหนึ่ง ของการที่เราดำเนินชีวิตคริสเตียนเพราะฉะนั้นเอง สิ่งสำคัญก็คือให้เราที่จะจัดเวลา ที่สำคัญ ที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ว่าเป็นวันเสาร์ก็ดีหรือวันอาทิตย์ก็ดีนะฮะ หรือวันใดๆก็ตามที่เราจะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้า ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าซึ่งจะเป็นประโยชน์ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคน และบทบัญญัติข้อที่ห้าที่พระเจ้าได้ทรงให้กับคนอิสราเอล ในข้อที่ห้านั้นก็คือการที่คนอิสราเอลจะอะไรครับ ระลึกถึงนับถือบิดามารดา ของเรา เพราะฉะนั้นเอง พระเจ้าได้ทรง ประทานบิดามารดาให้กับเราเป็นผู้กำเนิดชีวิตให้กับเราทั้งหลาย สิ่งสำคัญ ให้เราให้เกียรติให้เรารักให้เราดูแลบิดามารดาของเรา ผู้ที่ เป็นที่รักของเรา นี่เป็นบทบาทที่สำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายไม่ว่าจะเราจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นใครก็ตาม การที่เราจะ ให้การดูแลเอาใจใส่บิดามารดานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นพระพร ในชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าก็ได้พูดชัดเจนใช่ไหมครับเพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนนาน และไปดีมาดีบนแผ่นดินโลก พี่น้องครับนี่คือพระพรที่ เราจะได้รับเมื่อเราได้ดูแล เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของเรา นี่คือบทบัญญัติรักที่พระเจ้าทรงให้กับเรา และในข้อที่หกใช่ไหมครับก็ได้พูดถึงอย่าฆ่าคน นะอย่าฆ่าคนซึ่งในความหมายของภาษาฮีบรูนั้นไม่ใช่ การฆ่าด้วยอุบัติเหตุหรือ หรือด้วยการ ด้วยอุบัติเหตุใดๆแต่ เป็นการฆ่าด้วยเจตนาหรือทำร้ายผู้อื่น โดยความตั้งใจซึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์เรา ถูกสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเรา จะไม่ทำลายฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าใช่ไหมเราไม่ทำลายพระฉายาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นการฆ่าคน ไม่ว่าจะเป็นทางการกระทำของเราหรือทางคำพูดหรือการ ทำในสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก เสียใจหรือจะต้องสูญเสีย สิ่ง ต่างๆในชีวิตนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ทำให้ผู้นั้นต้องสูญเสียทั้งกายและจิตใจ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ฆ่าคน โดยที่เราเอามีดเอา เอาปืนหรืออะไรไปทำร้ายแต่เราอาจจะฆ่าคนด้วยคำพูดของเราด้วยความคิดของเราที่ทำให้ผู้นั้นเสียใจหรือ ทำให้ผู้นั้นไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรที่จะทำกับตัวเองเพราะนั่นเองเราจะต้อง ระมัดระวังที่จะไม่ ทำสิ่งเหล่านั้นทำให้คนอื่นเสียใจนะครับ และบัญญัติข้อที่เจ็ดก็ได้พูดถึงอย่าล่วงประเวณี ผัวเมียเขานะครับซึ่งเป็นบทบัญญัติที่ สำคัญอีกข้อหนึ่งใช่ไหมครับการล่วงประเวณีเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัย อย่างมากมายทีเดียว ใช่ไหมฮะชนชนชาติอิสราเอลได้ล่วงประเวณีกับ พระต่างชาติกับพระรูปเคารพต่างๆและ ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นนั่นนั่นก็มาถึงการที่คนอิสราเอลไปเล่นชู้ล่วงประเวณี ไม่เชื่อฟังพระเจ้าซึ่งเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงเสียพระทัยเช่นเดียวกันครับ ไม่เพียง แต่ เรื่องของการที่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าซึ่งเป็นการ ไปนับถือสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้านั่นก็เป็นการล่วงประเวณีแต่การล่วงประเวณีอีกประเภทหนึ่งก็คือทางกายทางเนื้อหนังของเราที่เราอาจจะ ไม่ได้สัตย์ซื่อต่อสามีไม่ได้สัตย์ซื่อต่อภรรยาของเรา และมีใจกำหนัดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและนั่นเองขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่เราจะ มีกำลังฝ่ายวิญญาณ ที่จะมีชัยชนะต่อเนื้อหนังของเรานะครับ และก็ประการที่แปดที่บทบัญญัติรักที่พระเจ้าให้กับเราก็คืออย่าลักทรัพย์นะฮะอย่าลักทรัพย์ พี่น้องครับ การลักทรัพย์ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะ ซึ่งการลักทรัพย์นี้ก็ เริ่มต้นมาจากความ โลภที่อยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์ประเภทใดก็ตาม นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเอาของคนอื่นมาเป็นของเราเอง ซึ่งพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยพระเองขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับในข้อที่เก้าที่บอกว่าอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน นี่ก็เป็นบทบัญญัติหนึ่งนะครับที่ เราจะต้องระมัดระวังบางครั้งคำพูดของเรา การแสดงความคิดเห็นของเราที่ ไม่ตรงไปตรงมาไม่ถูกต้องไม่ สัตย์ซื่อก็เป็นพยานเท็จ ซึ่งก็จะทำร้าย พี่น้องของเรา แบบไม่ควรที่จะ ให้อภัยเลยนะครับพระเองก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่ เราจะไม่ใส่ร้ายเพื่อนบ้านของเรา ในทุกๆรูปแบบใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ในโลกของเราก็มีเรื่องของเฟกนิวมีเรื่องของสื่ออะไรที่มากมายนะครับที่ออกมา จริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็เพื่อที่จะทำร้ายทำลาย พี่น้องของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาให้ดีเราต้องคิดให้ดีว่าคำพูดของเราการแสดงความคิดเห็นคิดเห็นของเรานั้น จะเป็นการไปทำร้ายคนอื่นไหมไปใส่ความคนอื่นไหม ก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับประการที่สิบที่เป็นบทบัญญัติรักที่พระเจ้าให้กับเราก็คืออย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้านและ อย่าอยากได้ มาเป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไร่นาหรือวัวควายหรือสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆก็ดีมาเป็นของของเราเพราะฉะนั้นเอง นี่เป็นเรื่องที่ ที่สำคัญนะครับเหมือนดังที่ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าอย่าล่วงประเวณีนะครับอย่าล่วงประเวณีอย่าโลภภรรยาเพราะฉะนั้นเอง เรา จะ ผ่านการทดลองเหล่านี้ได้ ก็ด้วยการที่เรารักพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าเองบทบัญญัติรักที่พระเจ้าให้กับเราพระเยซูคริสต์จึงสรุปไว้เป็นสองประการใช่ไหมครับก็คือจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง สิ่งสำคัญถ้าเรารักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เราก็จะ ไม่มีอิทธิพลในชีวิตของเรา ถ้าเรารักพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ให้ทุกคนที่เราจะอยู่ในบทบัญญัติรักของพระเจ้า ซึ่งไม่ได้เป็นภาระหนักถ้าเรา ยำเกรงพระเจ้าถ้าเราให้พระเจ้า ทำงานในชีวิตของเรา อย่างไรก็ตาม เมื่อเราอยู่ในการทดลอง สิ่งสำคัญก็คือให้เรากลับใจใหม่ถ้าเรา ยังทำผิดต่อองค์พระเจ้าขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะช่วยเราให้เรากลับมาหาพระองค์อยู่ในความรักของพระเจ้าอยู่ในพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเองธรรมบัญญัติก็มีไว้เพื่อที่จะสะท้อนให้เราเห็นถึงความไม่สมบูรณ์ของเราแต่พระคุณของพระเจ้าในทางองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ทรงโปรดช่วยเราให้เรามีชัยชนะต่ออำนาจของความมืดที่เข้ามาทดลองในชีวิตของเราได้และเองถ้าเราอยู่ในพระเจ้าบทบัญญัติสิบประการก็ไม่มีอะไรยากที่เราจะ ทำไม่ได้ถ้าเราอยู่ในความรักของพระเจ้าพระเจ้าก็เสริมกำลังเราทั้งหลายทุกคนเพราะฉะนั้นเองขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ในบทบัญญัติรักของพระเจ้า ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายนั้นก็คือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับในวันนี้และตลอดไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่องค์พระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่พระเจ้าทรงให้คนอิสราเอลที่จะรักษาบทบัญญัติสิบประการ เพื่อชีวิตของเขาจะมีชีวิตที่จำเริญเป็นนิจ และพระเยซูคริสต์ ก็ได้สรุปไว้สองประการก็คือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนที่จะยำเกรงพระองค์ และมีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์อยู่ในบทบัญญัติรักของพระองค์ตลอดวันคืนแห่งชีวิตข้าพระองค์ขออธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับให้เต็มไปด้วยพระพรอันอุดมที่มาจากพระเจ้าตลอดวันนี้และตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ